โอ้โหมือกลองมาสัก สีฟ้าขอเสียงหน่อยเลย ฮัลโหล แม่สู้เขาเด้อมือกลองฉันน่ะสีเหลืองนะโอ้
สีฟ้ากลองมาด้วยนะคะกลองมาสีฟ้าสีเหลืองกลองมาค่ะ
กลองมากลองมา อ้าวเตรียมเชียร์
การเต้นนะคะกองเชียร์
อ่ะ อยู่ในความสงบสักครู่นะ สีเหลืองสู้ๆเขาเด้อลูก พร้อมพร้อมนะคะ หนึ่งสอง อ้าวดึงอ่ะสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าไปสีฟ้าไป สีฟ้าไปโอ้โห เดี๋ยวสีฟ้าฉันขอเอาออกคนนึงเลยนะ เอาปันกูออกคนนึง
ไม่ได้นะไม่เท่าเทียมนะ10 คน
ลูกฉันดึงแบบทะลัยไปเลยนะเมื่อกี้น่ะ ป๋าสู่เขาลูกป๋าสู่เขาเลย โอ้
สีฟ้าของเรานี่ฐานมั่นคงเหลือเกินนะคะ
รู้สึกว่า
เชียร์ไม่ต้องเชียร์
อ๋อไม่ต้องเชียร์ไป
ดูกันลูกไม่ต้องเชียร์
ฉันเบื่อครูสีฟ้านะเอาไปดีตรงไหน
ดูจากใจนี่รู้เลยนะ
บอจะเอาเชือกพันเอวปังคุงไว้
ฉันขอเปลี่ยนเลยนะขอเอาปังคุงออกคนนี้เลยไหม
ไม่ได้
ไม่เป็นไรสีฟ้าเขาบอกว่าเขาจะมาแค่ชักเย่ออย่างเดียวเขาบอกงานวิ่งที่สู้ไม่ได้ดอกไม่เป็นไรสีเหลืองลูกเอาไปเอาวิ่งเลย
งานวิ่งเราไม่
พร้อมนะคะพร้อม พร้อม หนึ่ง สอง ไป
สีเหลืองไม่ดึงเลยเหรอคะลูก
เขามีความยุติธรรม